สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะพา ทุกท่านนะครับ มาหาวิธีการค้นหาระยะทางนะครับ เส้นทางระหว่างจุดที่ หนึ่ง ไปจุดที่ สอง นะครับ สำหรับในการหาระยะทางและก็หาหลักฐานในการประกอบในการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราเดินทางไปราชการจากจุดนี้ไปจุดนี้โดยใช้รถส่วนตัว แล้วก็นำระยะทางนะครับมาคำนวณหาค่า ชดเชยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เนาะก็วิธีดังนี้นะครับ เราจะใช้แนบในหลักฐานการเบิกจ่ายนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับที่แนะนำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานของต้นสังกัดของท่านนะครับ ที่จะ ใช้แบบไหนนะครับ จะมีแบบของ Google Map นะครับกับของกรมทางหลวงนะครับ มาดูวิธีแรกกันเลยนะครับ ไป ดูกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือ Google Map นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าแผนที่เฉยๆนั่นแหละนะครับ และมันมีคำว่า Map เห็นไหมครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้เลยนะครับ Google Map ขึ้นมาแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ค้นหาตรงนี้นะครับ คลิก ตำแหน่งที่เราจะตั้ง จุดเริ่มต้นนะครับยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนบ้านริมใต้นะครับ อ่าโรงเรียนบ้านริมใต้ก็ขึ้นมาละตรงนี้นะครับ อ่านี่คือจุดโรงเรียนบ้านริมใต้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการคลิกขวา แล้วก็เส้นทางจากที่นี่นะครับ คลิกเลยนะครับอ่า ตรงนี้ละอันนี้โรงเรียนบ้านริมใต้ใช่ไหมแล้วก็ลบตรงนี้ทิ้งซะนะครับ เพราะว่าอะไรครับเวลาเราปริ้นออกมาเนี่ยมันจะมีข้อมูลตามนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะไปที่โรงเรียน โรงเรียนอ่า บ้าน สัน กะยอม อ่ะแล้วก็ทำการค้นหานะครับ อ่าเจอแล้วนะครับใช้ระยะทาง สิบกิโลจุดเก้านะครับตรงนี้นะครับนะจากบ้านริมใต้มาถึงบ้านโรงเรียนบ้านสันกะยอมนะครับ เราก็สามารถ แนบตัวนี้นะครับประกอบการวัดระยะทางได้โดยการ ทำการคลิกขวานะครับแล้วก็พิมพ์เห็นไหมครับคลิกขวาเสร็จแล้วพิมพ์ อ่ามันก็จะขึ้น หน้ารีวิวตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดพิมพ์ตรงนี้นะครับคลิกพิมพ์ ขออนุญาตเป็น พี ดี เอฟ ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ กดพิมพ์นะครับแล้วก็ตั้งค่าเอาเป็นที่ที่หนึ่งก็แล้วกันทับอันเดิมก็แล้วกันนะ ปั๊บ อ่าแผนที่หนึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูผลงานนะครับที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ ดาวน์โหลด นะครับไอ้นี่แผนที่ที่หนึ่งใช่ไหมครับ ก็ดับเบิลคลิกดูนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเราก็สามารถปริ้นนะครับแนบในการ เป็นหลักฐานระยะทางนะครับวัดระยะทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับที่เราขออนุญาตไปราชการนะครับ ก็จะเอาระยะทางตัวนี้ไปคูณ ค่าตอบแทนค่าน้ำมันเนาะค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ก็คือสิบกิโล เก้า สิบจุดเก้า กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับตรงนี้เนาะ อ่ะทีนี้นะครับมาดู อีกวิธีหนึ่งนะครับก็ไปที่ Google เช่นเดิมนะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า แผนที่ กรมทางหลวงนะครับ เห็นไหมครับแผนที่กรมทางหลวงแล้วก็เข้าที่เว็บแรกเลยครับ ที โอ เอช ทู Tower ตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ ครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะมีคำว่าสู่เข้าสู่ระบบนะครับ ดี โอ เอช ทู Tower นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับมันจะพาเราไปที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นระบบสารสนเทศแผนที่นะครับ ของ กรมทางหลวงนะครับเป็นหน่วยงานราชการนะครับ มีหลายเมนูเลยนะครับไปเมนูที่สองนะครับ ได้นำเส้นทางตัวนี้เนาะ เราก็พิมพ์ จุดตำแหน่งแรกนะครับของเราก็แยกตัวอย่างเช่นเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะโรงเรียน บ้าน ริมใต้ อ่ะทำการค้นหา อ่ามันก็จะขึ้นค้นหามานะครับทั่วประเทศซึ่งมันขึ้นข้อมูลที่มันใกล้เคียงกันเนาะอ่าเจอแล้วโรงเรียนบ้านริมใต้เราก็เลือกหนึ่งครั้งนะครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้จุดที่หนึ่งก็จะขึ้นมาตรงนี้ละนะครับ standby เราตรงนี้แล้วนะครับอ่าอันนี้คือไงครับจุดที่หนึ่งเนาะอ่าเพิ่มต่อไปก็จะเป็นจุดที่สองนะครับ โรงเรียนบ้าน สันขยอม อ่าทำการค้นหา ปั๊บ ระบบก็จะค้นหานะครับโรงเรียนบ้านสันขยอมอ่ามันมีไหม มีโอ้มีลำพูนก็มีนะครับแต่เราเชียงใหม่เนาะ <laughs> นี่ตรงนี้นะครับตำบลขี้เหล็กนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับเห็นไหมครับจะเป็นจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองนะครับจากนั้นนะครับทำการค้นหาเส้นทางนะครับปั๊บ ระบบก็จะทำการค้นหาเส้นทางจะตีเส้นมาแบบนี้นะครับ คล้ายๆ Google Map เลยเนาะอ่า จากนั้นนะครับเราจะใช้งานยังไงนะครับโดยการกดไปที่เมนูพิมพ์นะครับ มันก็ทำพาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เรานะครับเราก็กดดาวน์โหลดนะครับจากนั้นก็เอามาแทนที่แผ่นที่สองนี่ก็แล้วกัน yes นะครับ อ่ะเรามาดูผลงานนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับจากกรมทางหลวงนะครับ เส้นทางแนะนำเส้นทางโดยกรมทางหลวงก็ใช้ตัวนี้นะครับ จากโรงเรียนบ้านริมใต้ถึงโรงเรียนบ้านสักยอมนะครับ ระยะทางระยะทาง สิบกิโลจุดเก้าศูนย์นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอ่าประมาณนี้นะครับ ถึงบ้านสักยอมนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าลักษณะของกรมทางหลวงอ่ามาทวนของ Google Map หน่อยเมื่อกี้นะครับดูเป็นที่ Google Map อ่าอันนี้ Google Map เนาะ อ่าก็ปริ้นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่หน่วยงานราชการเนาะที่เราสังกัดอยู่นะครับ ครับโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีนะครับ วิธีการหาระยะทางนะครับ ระยะทางแล้วก็หาหลักฐานที่เป็นการวัดระยะในการเดินทางนะครับ จาก จุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งเนาะใช้ในการประกอบในการขอเบิก หรือว่าจะใช้ประยุกต์อย่างอื่นก็ได้นะครับเนาะ ในการหาระยะทางนะครับ โอเคนะครับ ทั้งทั้ง Google Map และกรมทางหลวงนะครับ ถ้ายังไงก็ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่จะแนะนำก็เชิญได้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะหาเทคนิคอะไรใหม่ ๆ นะครับ มาให้ทุกท่านนะครับ เพื่อประโยชน์ ในการทำงานของท่านต่อไปนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ